สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็มาอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สอง ตัวประกอบของจำนวนนับ ตัวหารร่วมมาก ตัวคูณร่วมน้อยนะคะ และวันนี้นะคะจะมาเรียนในเรื่องการหาตัวประกอบ มาดูกันเลยนะคะ มีหนังสือ สิบสอง เล่ม แบ่งเป็นกองกองละเท่าๆกัน จะสามารถแบ่งได้อย่างไรบ้างนะคะ มาดูกันเลย แบบที่หนึ่งมีหนังสือ สิบสอง เล่ม จัดได้สองกอง กองละหกเล่มนะคะ นี่ แบ่งได้แบบนี้เลย แบบที่สอง จัดได้สามกอง กองละสี่เล่มนะคะ นี่ แบบนี้เลยนะคะ และแบบที่สองนะคะ สามารถสลับกันได้ด้วย ระหว่างกองกับเล่มนะ จะสามารถแบ่งได้อีกแบบนึงก็คือ แบ่งเป็นสี่กอง กองละสามเล่มนะคะ และแบบที่สามมีหนังสือ สิบสอง เล่ม แบ่งได้หนึ่งกอง กองละ สิบสอง เล่มนะคะ อ่ะ จากหนังสือที่เราแบ่งเป็นกองเมื่อกี้นะคะ เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรบ้างนะคะ ดู มาดูกันเลย แบบที่หนึ่ง สิบสอง หารสอง เท่ากับหกนะคะ แบบที่สอง สิบสอง หารสาม เท่ากับสี่ หรือ สิบสอง หารสี่ เท่ากับสาม นะคะ และแบบที่สาม สิบสอง หารหนึ่ง เท่ากับสิบสอง นะคะ จากสิ่งที่เราได้แบ่งหนังสือไปเมื่อกี้นะคะ มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราเรียนยังไง ก็คือการหาตัวประกอบนั่นเองนะคะ ตัวประกอบหมายถึงอะไร ตัวประกอบหมายถึงจำนวนนับที่หารจำนวนนับที่เรากำหนดให้ได้ลงตัว เช่น A จะเป็นตัวประกอบของ B ก็ต่อเมื่อ B หาร A ลงตัว หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ A หาร B ลงตัวนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างการหาตัวประกอบกันนะคะ เขาให้เราหาตัวประกอบของ สามสิบหก นะคะ นักเรียนหาตัวประกอบกันเป็นหรือยังคะ จากความหมายของตัวประกอบนะคะ ก็คือเขาจะให้เราหาตัวที่หาร สามสิบหก แล้วลงตัวพอดีนะคะ ตัวนั้นจะเป็นตัวประกอบของ สามสิบหก นะคะ อ่ะ มาดูตัวแรก หนึ่ง เป็นตัวประกอบของ สามสิบหก เพราะหนึ่งหารอะไรแล้วก็ลงตัว ดังนั้น หนึ่ง ก็เป็นตัวประกอบของ สามสิบหก ด้วย อ่ะ ห้า เป็นตัวประกอบของ สามสิบหก ไหมคะ ห้า ไม่เป็นตัวประกอบของ สามสิบหก นะคะ เพราะว่าหาร สามสิบหก แล้วเหลือเศษ ดังนั้น ห้า ไม่เป็นตัวประกอบของ สามสิบหก เดี๋ยวเราไปกันเร็วๆเลยนะ อ่ะ ตัวประกอบของ สามสิบหก จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เก้า สิบสอง สิบแปด และ สามสิบหก นะคะ และในตัวเลขชุดนี้มีตัวที่ไม่เป็นตัวประกอบของ สามสิบหก ก็คือ ห้า แปด แล้วก็ สิบเอ็ด นะคะ เมื่อนักเรียนหาตัวประกอบกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองทำแบบทดสอบหลังเรียนกันดูนะคะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวประกอบของจำนวนที่กำหนดให้นะคะ เขาให้เราหาตัวประกอบของ เก้า นะคะ โดยที่เขากำหนดมาให้คือ หนึ่ง และ เก้า นะคะ เขาให้เราหาตัวเลขที่หายไป ตัวประกอบของ เก้า มีอะไรบ้าง มีใครรู้ไหมคะ อ่ะ ตัวประกอบของ เก้า ได้แก่ หนึ่ง สาม และ เก้า นะคะ ตัวประกอบที่หายไปก็คือ สาม นั่นเองค่ะ มาดูแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ หาตัวประกอบของจำนวนที่กำหนดให้ ที่เขากำหนดให้มีอะไรบ้าง มี สิบสี่ ยี่สิบ สิบหก และ สี่สิบสอง นะคะ แบบฝึกหัดอันนี้นะคะ เขาให้เราหาตัวประกอบของจำนวนที่กำหนดนะคะ การหาตัวประกอบหายังไง ก็คือหาจำนวนที่หารจำนวนนั้น แล้วลงตัวนะคะ อ่า มาดูกันเลย สิบสี่ เขาให้ตัวเลขอะไรมาบ้าง เขาให้ช่องว่าง สอง เจ็ด แล้วก็ สิบสี่ นะคะ อ่ะ ตัวประกอบตัวแรกของ สิบสี่ คืออะไร อ่า คือ หนึ่ง นะคะ เพราะ หนึ่ง เป็นตัวประกอบของทุกจำนวนเลยนะคะ อ่า ตัวประกอบของ สิบสี่ ได้แก่ หนึ่ง สอง เจ็ด แล้วก็ สิบสี่ ค่ะ ข้อที่สอง ยี่สิบ มีจำนวนอะไรให้บ้าง มี หนึ่ง สอง ช่องว่าง ห้า สิบ แล้วก็ ยี่สิบ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างๆช่องว่างว่ามีตัวอะไรบ้าง ก็คือมี สอง และ ห้า นะคะ อ่ะ แล้วระหว่างทางที่จะถึง สอง ไปถึง ห้า เนี่ย มีตัวอะไรบ้าง มี สาม และ สี่ นะคะ อ่ะ มาดูตัวแรกกันเลย สาม หาร ยี่สิบ ลงตัวไหมคะ สาม หาร ยี่สิบ ไม่ลงตัวนะคะ อ่ะ สี่ ล่ะคะ สี่ หาร ยี่สิบ ลงตัวนะคะ ดังนั้น สี่ เป็นตัวประกอบของ ยี่สิบ ตัวประกอบของ ยี่สิบ ได้แก่ หนึ่ง สอง สี่ ห้า สิบ และ ยี่สิบ นะคะ เรามาดูข้อต่อไปกันนะคะ สิบหก เขากำหนดเลขอะไรมาให้บ้าง มี หนึ่ง ช่องว่าง สี่ แปด และ สิบหก นะคะ อ่ะ มาดูข้างๆช่องว่างว่ามีตัวเลขอะไร มี หนึ่ง และ สี่ นะคะ ระหว่างทางจาก หนึ่ง ถึง สี่ มีตัวเลขอะไรบ้าง มี สอง และ สาม นะคะ อ่ะ มาดูกัน สอง หาร สิบหก ลงตัวไหมคะ สอง หาร สิบหก ลงตัวนะคะ สาม หาร สิบหก ไม่ลงตัวค่ะ ดังนั้นตัวที่เป็นตัวประกอบของ สิบหก ก็คือ สอง นั่นเองค่ะ ตัวประกอบของ สิบหก ได้แก่ หนึ่ง สอง สี่ แปด และ สิบหก นะคะ มาดูข้อสุดท้ายนะคะ คือ สี่สิบสอง จำนวนที่เขากำหนดให้ได้แก่ หนึ่ง สอง หก เจ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด และ สี่สิบสอง นะคะ มาดูข้างๆช่องว่างกันว่ามีตัวอะไรบ้าง มี สอง และ หก นะคะ ระหว่างทางจาก สอง ถึง หก มีอะไรบ้าง มี สาม สี่ ห้า นะคะ ตัวแรก สาม หาร สี่สิบสอง ลงตัวไหมคะ สาม หาร สี่สิบสอง ลงตัว สี่ หาร สี่สิบสอง ไม่ลงตัว ห้า หาร สี่สิบสอง ไม่ลงตัวนะคะ ดังนั้นตัวประกอบที่หายไปของ สี่สิบสอง ก็คือ สาม นั่นเองค่ะ และตัวประกอบของ สี่สิบสอง ได้แก่ หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด และ สี่สิบสอง นะคะ วันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่มาตั้งใจเรียนกับครูนะคะ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่ข้อมูลที่ขึ้นทางหน้าจอเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ